มี
โทษค่ะ
ครับครับครับ
เชิญเลยนะคะพี่เปลี่ยนเสื้อแล้วนะ
อย่าดันเข้ามานะคะเดี๋ยวจะ ขออนุญาตนะคะ เดินวนได้เลยนะคะ ด้านหลังเราคิวยาวมากเลยนะคะ ถ่ายให้อยู่นะคะ ถ่ายให้อยู่ค่ะ
มีพนักงานถ่ายให้อยู่นะคะ
โอเคครับเสร็จไปหนึ่ง
มีพนักงานถ่าย
ตรงนี้นะคะ
คนนี้ของคุณน้าคนนี้
อ๋อครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
โทรศัพท์ใครเอ่ยโทรศัพท์ใครคะ
เสื้อสีดำมันจะสวยนะ อาจ้าจ้า ขอบคุณครับ สงกรานต์
สงกรานต์ใช่
ครบปีแล้วเนอะ
ครบปีแล้ว
เร็วมากเลย คุณคนเชียงใหม่ไหมหรือว่า
ไม่
อ๋อลุงเรียนเชียงใหม่
เดินเลย
<laughs>
รบกวนเดินเลยนะคะ
ไปงานลาบ ระวังนี้ เขตสสจีนเนี่ย
ยาวมากเลยนะ
จีนเชียงใหม่
ครบเสร็จแล้วเดินออกได้เลยนะคะ
ครับ
แคร์
ขอบคุณนะครับ
ไม่ขวางตรงนี้นะครับแล้วตรงนี้ขยับเดิน
ครับ
พี่เล็กค่ะ
ได้ โอเค
ค่ะนี้ใครก็ได้
วนตามต่อคิวนิดเดียวครับเดินอีก2-3 ก้าวถึงแล้วนะครับ
อ๋อดีครับดีครับ อ๋อขอบพระคุณมากเลยครับ
ถ่ายแล้ววนออกได้เลยนะคะ
โอเคเรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ โชคดีครับ
สวัสดีค่ะคุณค่ะให้น้องคิดถึงนะคะ
ครับได้
มาจากสปปลาว
ครับ
มาเพื่อพิชิต
มาจากไหนนะครับ
มาเพื่อพิชิตเมืองและคุณที่จากสปปลาว
โอ้ลาวเลยเหรอขอบคุณมาก ที่อยู่ที่ เวียงจันทน์ อยากไปอยู่อยากไปอยู่
ถ่ายแล้วเชิญเลยนะคะ ถ่ายแล้ววนได้เลยนะคะ
รอเดี๋ยวเราไปเยี่ยม
เปิดกล้องเลยนะครับ เปิดกล้องเลย
หนังสือยังซื้อได้นะจ๊ะ
โอเค นี่เดี๋ยว
ก็คือเดินผ่านได้เลยค่ะคงไม่ได้ถ่ายชื่อ
นี่ต้องขั้นไปหน่อย เดี๋ยวแห้งๆหน่อย
สบายดีมาจาก
อ๋อเหรอสบายดี
วนอีกรอบนึงนะ วนเลยวนเลยต้องวน
เออเก่งมาก
วนเป็นร้อยรอบไม่ว่าเลยวนเลยพี่ต้องลง
ขอแค่อย่างเดียววนให้หน่อย เดินวนได้กี่รอบก็ได้ขอวนให้หน่อย
เอาละครับ17วิละ17วิเอาออกมา
เดี๋ยวจะหาเวลาไปนะเดี๋ยวเยี่ยม ครับ สวัสดีครับ
ถ่ายเสร็จแล้ววนออกได้เลยนะคะ
ที่นะครับ ขอบคุณมากครับ ครับขอบคุณครับ สรุปที่
ถ่ายแล้ววนออกได้เลย
พรุ่งนี้ สวัสดีครับ
เชิญเลยครับตาม
พรุ่งนี้มากี่ใบ เดี๋ยวเซ็นทิ้งไว้ห้าฉบับแล้วก็ทำเป็นกล่องสุ่มขายไว้ในสามารถเราอยู่ที่ไหน โอเคขอบคุณนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ได้
ตรงเลยนะครับ
ครับขอบคุณมาก
ไม่นิ่งนะครับ
โอเคขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ
หน้าห้องน้ำนะครับ ที่เยอะกว่านะครับออกมา สงสารคนปวดท้องนะครับ
ให้ใครเป็นพิเศษไหมครับ
ไม่
ก็จะให้แต่หน้าชื่อถูกไหม แก้มแก้มแก้มหนึ่ง โอเค
เหมือนมีนะ
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับคุณยาย
รู้แล้วไม่เป็นไร แม่ครับวันนี้อันนี้เขียนขยับมาเลยนะคะ
ครับผม สวัสดีครับ ให้ใครเป็นพิเศษไหมให้
ให้อนาคตประเทศไทยแล้วกัน ฝากถือของคุณหมอไว้ด้วย
ด้านหลังนะครับ
ครับ
พิงร้านแล้วซื้อหนังสือมาด้วยนะครับ ขายของเหมือนกันนะจ๊ะ
มีบริเขามี
ด้านหลังของเด็กแก้ด้านใส่ของด้วยนะครับ หันไปชมหนังสือก็ได้นะครับระหว่างคอย
โอ้ อันนี้ให้คุณพิมพ์เซ็นใช่ไหมครับ
อ่าครับครับ
ถ่ายหนูไหมหรือไม่ถ่าย
ขอบคุณมากครับ
เป็นผู้ชายแต่ก็ยังสวยคุณพิมพ์
ครับขอบคุณครับ อ่าใช่ใช่
นาทีถ่ายแล้วนะครับเชิญนะครับเชิญเลยครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
คุณทีมเอาของมาฝาก
ขอบคุณครับลูก
คุณทีมจำผมได้ไหม
เก่งมาก ได้ได้
โอ้
ครับ
แค่ต่อคิวนะครับยกกล้องขึ้นมาแค่ต่อคิวนะครับเพื่อนข้างหลังคอยเต็มเลย
มีเพื่อนผมอ่ะ อยากแบบ อยากเจอมากเลยแต่ว่าเขาไม่มีโอกาส
อ๋อเหรอลูกเออไม่เป็นไรฝากน้องไปเจอนะ ชื่อน้องอะไรครับ
KO ครับผม
KO
ครับ KAO ครับ
9นะครับ
ครับ
โอเค
อะไรนะครับ ไม่ต้องซื้อครับแค่เดินวนเข้ามาถ่าย
น้องก้าวขอบคุณนะครับขอบคุณครับโชคดีลูกบ๊ายบาย
ครับ
คุณทีมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ อ๋อมาแล้วเหรอ
น้องน่ารักค่ะมาอีกแล้วค่ะ
ขอบคุณมากเลยอันนี้ผมเพิ่งโฆษณาไปเอง
ใช่ค่ะ
เอาไว้เล่นสงกรานต์จะได้ไม่เปียก
ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณทีม
ครับ
ไม่อยู่ตรงแล้วนะครับ ขยับมา
โอเคขอบคุณที่มาเล่นนี่นะครับ
ขอบคุณค่ะอันนี้ให้คุณทีมเก็บของ
อ๋อ ขอบคุณมาก ครับขอบคุณครับ
ชื่อน้องซิลฟี่ค่ะ
เซลฟี่เหมือนอย่างนี้เหรอ
ซิลฟี่รถยนต์ค่ะ
อ๋อเซลฟี่สะกดไง
SYLPHY
S
SYL
Y
L
L P H Y เหรอลูก
PHY ค่ะ
โอเคน้องเซลฟี่ขอบคุณนะครับ
นี่นะคะ
ค่ะ เตรียมโอกาสถอยใหม่หน้าใหม่
เซลฟี่ที่มันคือของนิสสันเหรอใช่ไหม
ครับเดินต่อเลยครับเดินต่อเลยครับ
โอเคบ๊ายบายเลย
น่ารักค่ะ
เดี๋ยวฝากทีมงานได้พี่ทีมงานเราถ่ายได้ครับพี่
อ๋อครับขอบคุณนะครับ
มันมีบัญชีเดียวตรงนี้มันเราแค่เดียว
สวัสดีครับ
ตรงนี้ทางเดินนะครับ
ค่ะสู้ๆนะคะ
ขอบพระคุณครับ
ห้ามย่อท้อเพราะเราไม่ยอมเราเป็นกำลังใจให้ค่ะห้ามเด็ดขาดห้ามเด็ดขาดค่ะ
อ่าโอเค ครับตามนั้นครับ ขอบคุณครับ อ๋อได้ครับ
<laughs>
ชื่ออะไรดีครับ โอ้โหนะพี่บอกได้ครับปากกาพี่เลยใช่ไหม
เดี๋ยวขอรูปหัวใจประกบ
พี่ต้องมายืนถ่ายตรงเนี้ยขอโทษด้วย
ขอบคุณครับ
พี่ ชื่อจิ๊บ
จิ๊บนะครับ
ถ่ายรูปนะครับถ่ายรูป
พี่โอปากกา
เขาหมดแล้วอะค่ะ ค่ะ
ทางเดินนะครับขอความกรุณานะครับทุกคนเสียเวลาที่อยู่นี่หมดเลย ได้ครับโอเคเชิญเลยครับขอบคุณครับเห็นใจอยู่ครับ
เดี๋ยวกลับแล้วครับเพราะว่าต้องพาลูกไปทำธุระ
เออดีจัง
เอาช่วยถ่าย
ใครถ่ายให้ได้นะคะ อ๋อขอบคุณค่ะ
ขยับให้หน่อยนะคะขยับ
อ๋อ
ตรงนี้ไม่มุงแล้วนะครับ
ขอบพระคุณค่ะไม่ถ่ายรูปค่ะ
อ๋อครับ อ๋อครับขอบพระคุณนะครับที่มาขอบคุณนะครับ
เอ้าไม่ถ่ายให้ฉันเหรอ
โอเคขอบคุณนะครับ
ครับส่วนมองหน้า
ตากล้อง ตากล้องเต็มเลย
ครับสวัสดีครับ
ไม่เจอคุณทีมนานคิดถึง
อ่า
ให้สมัย
สบายเหรอ
สมัยสมัยลี่อ่ะ
ครับ
แถวถ่ายภาพอยู่ด้าน
เดี๋ยวขอถ่าย
ครับ
ไม่เจอ5 ปีแล้ว
แถวถ่ายภาพอยู่ด้านโน้นนะครับ
สบายดีพี่
สบายดีค่ะ
โอเคครับ
ถ่ายภาพอยู่ด้านโน้นนะครับ
โอเคขอบคุณนะครับโชคดีครับ
ขอบคุณนะคะ ค่ะ
โอเคครับแม่ขอบคุณนะครับพี่ โชคดีครับอ๋อขอบคุณ
นะครับทุกคนเลยนะครับ ด้านนี้ก็เป็นร้านหนังสือนะครับหันกลับไปชมหนังสือได้นะครับ ดร.บุ๊คทาวนะครับฝั่งนี้นะครับ
คือถ้าเป็นเงินบ๊ายบาย สวัสดีครับ ครับขอบคุณครับ
กมลนะครับขอบคุณครับ
โอเค
Last minute แล้วจ้า last minute
แกะอันนี้ให้เนี่ย แกะให้เดี๋ยวจะเซ็นเป็นกล่องสุ่มในใส่ไว้ในกระเป๋า350 บาทใช่ป่ะ
อยู่ว่างๆมาแล้วไม่รู้จะทำอะไรสมัครสมาชิกพรรคก้าวไกลได้นะคะ
ไม่ฟังเยอะ ถึงขนาด ขาย2 ชั่วโมง บอกเลยสงกรานต์นี่จะไปที่ไหนรู้ก่อนใจนะ
พิธาอยู่หนังสือไอติมพลิตก็มีหนังสือรังสิโรก็มีรังสิมันโรมก็มีค่ะ
ได้จ้า